เย้
เอาพิมพ์ มาด้วยเหรอแล้ว ไหนซันน่ะเห็นซันบ้างปะ นั่นไงซัน นี่ ทำไมซันกับไก่ทหารบ้าที่ไหนเนี่ย
น็อตฉันว่าแกใจเย็นก่อนนะมันอาจไม่ได้เป็นอย่างที่แกคิดก็ได้
พิมพ์ปล่อย ซัน ซัน นี่เธอกอดกับทหารที่ไหนเนี่ย มึงเป็นใครเนี่ย
แกนะฮะเป็นใคร แกเป็นใครฮะ
แกใจเย็นก่อน
พี่น็อตพี่มาอยู่นี่ได้ไงอะ
ซัน วันนี้เป็นวันที่พี่ออกทหารซันจำไม่ได้หรือว่าซันลืมพี่ไปแล้วอะฮะ
พี่น็อตฉันว่าพี่ทำตัวเองให้ใจเย็นก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาคุยกันอะคุยกันตอนเนี้ยก็มีแต่ทะเลาะกันเปล่าๆอะ
แต่
เอา น็อตฉันว่าแกค่อยมาคุยดีกว่านะฉันมีเรื่องจะบอกแกด้วย
เอ้ยพิมพ์พิมพ์
นี่ซัน ไอ้ทหารเกณฑ์คนเมื่อกี้นั่นมันเป็นใครอะฮะ
คือว่า
โอ๊ย
มานี่เลยแก
พิมพ์ พิมพ์ ปล่อย พิมพ์ นี่แกจะลากฉันลงมาทำไมเนี่ยฮะ
แกอยากเลิกกับแฟนแกหรือไง
ก็ไม่อะ
ฉันก็ช่วยแกอยู่นี่ไง น็อต คือว่า จริงๆแล้วฉันมีเรื่องอยากจะบอกแกตั้งนานแล้วอะแต่ว่าฉันไม่กล้าบอกอะ
อะไรอีกอะ รีบบอกมาเลยนะฉันยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
คือว่า ฉันจะบอกว่าแฟนแกเขา
พี่น็อต อยู่นี่นี่เองซันตามหาตั้งนาน
ซัน จะมาตามหาพี่ทำไมอะแล้ว ไอ้ผู้พันบ้านั่นน่ะ ไอ้ทหารนั่นน่ะ
คือคนนั้นเขาเป็นเพื่อนพ่อซันอะซันก็เลยไปรับแทนพ่อ
ซันแน่ใจนะว่าเป็นแค่เพื่อนพ่อ
แน่ใจสิคะ พี่น็อตรู้ไหมซันคิดถึงพี่น็อตมากเลยอะ ไม่ได้เจอกันตั้ง2 ปีเอางี้เดี๋ยวซันพาไปเลี้ยงข้าว
ไปจ้ะ งั้นรอแป๊บนึงนะพิมพ์ ขอบคุณแกมากนะที่มารับฉันน่ะเดี๋ยวฉันขอตัวไปกินข้าวกับซันก่อน ไว้เจอกันนะ
อ้าว
ไปนะจ๊ะ ร้อนไหม
สุดท้ายก็ไม่ได้บอก
พิมพ์ แกเรียกฉันมามีอะไรเนี่ย
คือที่จริงฉันมีเรื่องจะบอกแกตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าฉันกลัวแกไม่เชื่อน่ะฉันเลยคิดว่าพาแกมาดูให้เห็นกับตาดีกว่า
เรื่องอะไรไม่ทราบฮะ
นั่นไง
นั่นมัน ซันกับเพื่อนพ่อซันนี่ สงสัยว่าคงพามาเที่ยวแหละมั้ง เนี่ยเหรอ ที่แกให้ฉันเห็นอะ
น็อต นี่แกกินหญ้าเป็นอาหารหรือไงเนี่ย ฉันไม่น่าชอบคนอย่างแกเลย
ฮะ เมื่อกี้แกพูดอะไรอะเหมือนฉันหูแว่วเลยอะ
เปล่าอะ คือฉันจะบอกแกว่า สวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมคะ
ครับ มาหาใครครับ
อ๋อคือว่า ฉันคือเพื่อนซันนะคะ ที่นี่ใช่บ้านซันหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับ
อ๋อ แล้ว คุณเป็นอะไรกับซันเหรอคะ
ผมเป็นแฟนซันครับ ทำไมครับ ซันอันนี้หน่อยเลย
เป็นแฟนซันเหรอ
ว่ามีเอ้า
คะ เมื่อกี้พี่ป่านเรียกฉันทำไมเหรอคะ
เมื่อกี้เหมือนมีผู้หญิงมาหาบอกว่าเป็นเพื่อนเธออะ ไปไหนล่ะ
ซัน นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย ไหนบอกว่านี่เป็นเพื่อนพ่อไงแล้วทำไมมันกอดซันได้อะ
พี่น็อตพี่มาอยู่นี่ได้ยังไงอะไหนพี่บอกว่าจะไปหาเพื่อนไง
ซัน ตอบพี่มาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยตอบอะไรฮะนี่ฉันเริ่มหมดความอดทนของคนอย่างแกแล้วนะ นี่แกมายุ่งอะไรด้วยแกเป็นแค่พี่ชายมายุ่งอะไรซันนะฮะ
พี่ชายอะไร ฉันเป็นแฟนซัน
ซันนี่มันหมายความว่าไงฮะ
พี่ปานมันไม่มีอะไรเลยนะคะคือว่าซันเลิกกับมันตั้งนานแล้วอะแต่มันยังตอแยซันไม่เลิก
ฮะ ซันเราเลิกกันตอนไหนอะ
เลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะ พี่ปานพี่ปานรอซันด้วย
ไม่เป็นไรนะแกเดี๋ยวแกก็ลืมคนแบบนั้นได้เองอะ
ค่ะ
พี่บอมสวัสดีค่ะ คือน็อตเป็นไงบ้างคะ
น็อตมันก็อยู่แต่ในห้องอ่ะ อาการมันยังไม่ดีขึ้นเลย ทำยังไงดีอ่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพิมพ์ไปคุยกับเขาเองค่ะ
อืมฝากเลยนะ
น็อต น็อต
เทม เข้ามามีอะไรอะ สาแกใจกันแล้วใช่ไหมอะฮะ
คือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นแบบนี้เลยนะ แกก็รู้นี่ น็อต ฉันทนไม่ได้หรอกนะ ที่เห็นแกโดนผู้หญิงคนอื่นหลอกอะ ฉันทนไม่ไหวหรอก เพราะว่า ฉัน ชอบแกอะ
ฮะ นี่แกชอบฉันเนี่ยนะ